อาหาร สิ่งที่สำคัญกว่ารสชาติ คือการรักษามาตรฐานความอร่อยครับ มันต้องอร่อยนะครับ ถึงจะกินได้นะครับ <laughs> แต่อร่อยด้วยอะไรล่ะ อร่อยด้วยความครบเครื่องและมีความพิถีพิถัน เริ่มตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบ ขั้นตอนการทำต่างๆ แต่ขาดอีกอย่างขาดคนป้อน <laughs> ทั้งหมดนี้ผมถือว่าเป็นหัวใจของการเป็นต้นตำรับเลยครับ กับ Camry Hybrid ที่ผมใช้เนี่ยก็เหมือนกันครับ ระบบไฮบริดของเขาเนี่ยเป็นเจ้าแรก เป็นต้นตำรับเลยครับ ก็เหมือนอาหารนะครับ เป็นต้นตำรับแสดงว่าเขาต้องลงตัวสมบูรณ์แล้วครับ การันตีได้แน่นอนว่าพอใช้แล้วเนี่ยสบายใจแน่นอนครับ และที่สำคัญนะแบตเตอรี่ไฮบริดของเขาเนี่ยรับประกันให้ตั้ง 10 ปีเลยครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยนะ ผมใช้รถนี่ทุกวันเลยครับ อย่างเนี้ยเดี๋ยวก็ไปกรุงเทพหัวหินหัวหินกรุงเทพใช้รถเยอะมากจริงๆครับเอาพูดกันตรงๆนะ2 อาทิตย์เนี่ยยังไม่ต้องเติมน้ำมันเลยอะ ข้อดีอีกอย่างนะครับคือศูนย์บริการครับบริการเร็วดูแลทั้งคนทั้งรถช่างของเขานี่ก็มีความชำนาญ เข้าใจเรื่องรถไฮบริดเป็นอย่างดีนะครับไม่มีใครดูแลเราได้ดีเท่านี้แล้วครับ ทุกอย่างมันครบและก็คุ้มจริงๆครับถ้าเปรียบเสมือนอาหารจานนี้เนี่ย ครบเครื่องที่สุด ลองสักคำเอ้ยสักคำไหมครับ
คุณอิง หม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์ผู้ใช้จริง Camry Hybrid ตั้งแต่ปี 2013 ร่วมเป็นหนึ่งในความเชื่อมั่น จากยอดขาย Toyota Hybrid กว่า 10 ล้านคันทั่วโลก Toyota ขยายความเชื่อมั่น ด้วยการขยายเวลารับประกันระบบไฮบริดเป็น 5 ปี พร้อมรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปี คิดเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้เหนือใคร